สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power บัตร Planet เอส ซี บี เรทดี แลกเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้งเชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
นี่คุณผู้ชมค่ะบริเวณนี้นะคะเรามีตุ๊กตาจีนหรือที่เรียกว่าเป็นอับเฉา
จ้า ก็คือสมัยก่อนเขาเอาไว้ถ่วงน้ำหนักเรือ
ใช่เยอะมากเลยนี่แล้วสังเกตนะมีแบบหลากหลายรูปแบบมากมีที่เป็นเหมือนเป็นรูปเทพก็มี
อืม ครับ เออรายการเราเนี่ยจะว่าไปแล้วเราไปกราบสักการะเทพเยอะเหมือนกันนะ
เออ อุ้ยเยอะนะคุยยกบ้านมูยกสยามนี่เราก็เอาใจสายเทพไม่น้อยเลยอะตลอดช่วงปีที่ผ่านมา
โอ้ อ๋อ ครับ
ใครเป็นลูกเทพบอกเลยว่าจัดให้แล้วค่ะ
เชิญฮะ
ขอโชค ขอลาภ ขอเงิน ขอทอง สุขภาพธุรกิจการงานและความรัก เรียกว่าครบถ้วนสำหรับสายมูองค์เทพต่างๆ เราจัดมาไว้ให้แล้วค่ะ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูนั้น ต้องเริ่มจากการบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนเป็นอันดับแรก เนื่องด้วยพระพิฆเนศได้รับพรจากเทพทั้งหมด
เวลาคนที่เขาขอพรพระขันธกุมารเขาจะขอเรื่องอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่แล้วพระขันธกุมารเนี่ยจะเป็นเทพที่พูดง่ายๆมีความสามารถในด้านการสงครามเนี่ยส่วนใหญ่คนจะขอ หนึ่ง ก็คือให้เรามีพลัง
ครับ
มีพลังในใจเราที่จะสู้กับอะไรก็แล้วแต่
ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็มาขอรับพลังจากพระขันธกุมาร
ครับครับครับ ครับครับ
แล้วองค์พระแม่นี่ปกติคนมาขอพรเรื่องอะไรครับ
เออ
ผมว่าสารพัดเรื่อง
โอ้
ถ้าเราคิดท่านเป็นแม่นะ
ครับ
เรา
ขอดีกว่า
เราขอแม่เราอะบางคนก็มาขอสุขภาพก็มี เขาก็ดีขึ้น แม้ทั้งขอลูกก็มาขอกับท่าน
ฮะ ก็ขอความสำเร็จในทุกเรื่องเลย
ครับ
ตั้งแต่พาคนมาที่นี่นะคะ ใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะ
อืม
คือแบบ ต้องมีธุรกิจมาแล้วจะเห็นผลแบบชัดเจนชัดเจน
เออ
ปางนี้นะคะก็จะเก่งในเรื่องอิทธิฤทธิบารมีนะอ่าเนื่องจากว่าเป็นปางที่เด็กและใจดี
ใจด
เวลาเราขอ
ี
อ๋อ
อะไรท่านก็เลยไม่ค่อยซีเรียสหรือเรื่องมากไง
อืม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 
องค์สามเศียรแปดกรปางนี้เป็นปางที่ใช้ในการปราบมารอ่ะ
ไหม โอ้
ท่านก็ถือทั้งอาวุธที่ใช้ในการปราบทางนั้น ต้องบอกว่าปางนี้แหละที่ทำให้ที่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารขนาดเนี้ย
เพราะ เพราะนี่คือองค์ประธานเลยเพราะนี่คือตรงกลาง่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอใช ใช่ ใช่ เป็นองค์หนาจาปางเก้ามังกรค่ะ
ครับ
และเห็นไหมว่าที่ท่านถืออยู่เนี่ยก็คือจะเป็นความสำเร็จมั่งคั่งมั่งมีแล้ว
ด้านในเนี่ยครับจะมีเจ้าแม่กวนอิมหลายปางนะครับคือด้านในสุดเนี่ยครับเราจะเรียกว่าปางนั่งสมาธินะครับจะช่วยเรื่องให้มีสติปัญญานะครับเฉียบแหลมหรือสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
อ๋อเจ้าแม่ทับทิม
ใช่ครับหรือเราเรียกว่าเทวีแห่งสวงสวรรค์นะครับ
ครับ
เจ้าแม่ทับทิมอย่างที่คุณนมก๊อฟรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเป็นหนึ่งก็คือการเดินทางแล้วก็ค้าขายนะครับ
ต้องมีบทสวดอะไรไหมหรือว่าตั้งจิต
ถ้าเป็นตำรับอาจารย์เชียงง่ายๆเลยโอมเจมหากเนชาเดวานมหาอาจารย์ไปขอพรพระพิฆเนศเราได้แฝดสาม
ก็คือขอได้ทุกอย่าง
ใช่ แล้วบอกเลยว่าแต่ละภาคขององค์พ่อพระพิฆเนศที่เนี้ยหนึ่งปางขอได้เรื่องหนึ่งแล้วอันนี้คือขอได้ทุกเรื่องที่ท่านปรารถนาเลย
ขอครบเลย
การแสดงการงานการเงินคู่บริวารสุขภาพความมีชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่อินเดียเขาเกิดความปิติศรัทธามอบพระพิฆเนศสามสิบสองปางอายุร้อยกว่าปี
เนี่ยเหรอ
นี่มาจากอินเดีย original สามสิบสองปางและเป็นฟอร์มเป็นเซตเดียวกันร้อยกว่าปี
ก็จริงๆจริงๆวุ้นเนี่ยคือนับถือพระแม่ลักษมีตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการอยู่แล้วก็อยากจะสร้างเองเพราะว่ารู้สึกแบบเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านอะไร
แล้วส่วนใหญ่ที่เขามาขอกันและที่เขาสำเร็จแล้วเขากลับมาไหว้แม่
ใช่เขา
เขามาขอเรื่องอะไรกัน
การงานการค้าขายเรื่องเงินเรื่องความรักก็คือทุกอย่างพระแม่ใจดีมาก
การขอพรที่ เทวราชเนรมิตเนี่ย ส่วนมาก เขาจะขอได้ข้อเดียว
ปกติแล้วนี่เขาจะมาขอเรื่องอะไรกันบ้างครับ
ส่วนมากที่มาขอนี่ก็มีหลากหลายนะก็มีความต้องการที่หลากหลายออกไปสอบถามอยู่ประจำนะว่าเวลามาขอแล้วก็จะได้สมความปรารถนาก็คือในเรื่องของการงาน
โอ้
เมื่อมาขอแล้วในสิ่งที่เป็นการงานที่เป็นมงคลหรือว่าการงานที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมเนี่ยส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จ
วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร
จุดแรกเป็นการไหว้เทวดาฟ้าดินหรือว่าคนจีนเรียกว่า ทีคงหรือทีตีแปรพ่อ
ครับ เหมือนขออนุญาตเข้าบ้านล่ะ
ใช่การที่เราจะเข้าศาลเจ้าทุกที่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเทวดาฟ้าดิน
ครับผม
ค่ะ
เป็นอากงห้าแม่ทัพสวรรค์นะครับ
ครับ
ตรงตัวนี้เราจะแนะนำทุกคนให้ขอเรื่องของความสำเร็จ
อ่า
ขอเรื่องความสำเร็จที่ยังไม่สำเร็จหรือยังค้างคาอยู่ตัวนี้จะมีสองพระองค์นะครับมีองค์เทพเจ้ากวนอู
ครับ ครับ
นะครับและองค์โตเหล่าเอียะ
ครับ
นะครับตัวนี้เราจะให้ลูกหลานขอเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน
ครับ
องค์พระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
นะครับเราจะเป็นองค์ไม้ทั้งหมดเลยนะครับเราจะขอเราจะเน้นขอเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อืม
ชัยสิงเอียะห้าพระองค์ห้าทิศ
ครับ ครับ
นะครับเราไปทิศไหนก็ตามเราก็จะได้พรแต่ละองค์ก็จะประทานไม่เหมือนกันบางองค์ประทานอำนาจบารมี
ฮะ
บางองค์ประทานเงินทองบางองค์ประทานสติปัญญาบางองค์ประทานของเลอค่า เราก็จะมาขอที่ตัวนี้กันทั้งหมดเลย
ค่ะ
โชคลาภเงินทองต่างๆที่จำเป็นที่สุดขอข้อเดียว
ครับ
ข้อเดียว
เราขอข้อเดียวที่ต้องการด่วนที่สุดหรือจำเป็นที่สุด
และถ้าคุณผู้ชมยังไม่จุใจติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ช่องทางที่ขึ้นให้ตรงนี้ รับรองว่าครบเครื่องเรื่องมูแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะจุใจไหมคะ
จ้า จุใจถึงผู้ชมนะฮะต้องบอกเลยว่าสองเทปสิ้นปีเนี่ยนะฮะเป็นการรวบรวมนะครับการมูไว้ทุกศาสตร์แบบเต็มคาราเบลจริงๆ
ใช่ อือหือ
เป็นไง
แล้วสิ้นปีแบบนี้ก็ต้องขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ของรายการนะคะได้อวยพรให้กับคุณผู้ชมด้วย
อืม ครับ ใครอ่ะ
เรานั่นแหละ
เอางี้เลยเหรอ
แก่สุดแล้วไง
โอ้เหลือเกินอ่ะ
เออ
ก็สิ้นปีแบบนี้นะครับก็ขอให้เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะให้คุณผู้ชมมีความสุข
อืม
สุขภาพแข็งแรงอยากได้สิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นแต่อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ขอพรอย่าลืมถวายบุญก่อนขอนะจ๊ะ
สาธุนะคะเช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะขอให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะใครอยากจะโชคดีอยากจะได้เคล็ดลับที่รวยแล้วรวยขึ้นไปอีกสวยแล้วสวยอีกนะคะปังๆขึ้นไปอีกติดตามเลย
ครับ ครับ อืม
คุยยกบ้านมูยกสยามปีหน้าจัดเต็มให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ร่วมสนุกสุขสันต์ในเทศกาลปีใหม่กับกิจกรรมใน Facebook รายการคุยยกบ้านลุ้นรับเหรียญและผ้ายันท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีสำหรับผู้โชคดี สาม ท่านท่านละหนึ่งรางวัลนะคะ
และแน่นอนว่าเราพาคุณผู้ชมมาได้เราไม่เคยลืมผู้มีพระคุณเลยนะคะผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายขอให้ท่านรวยแล้วรวยอีกด้วยเช่นกันขอบพระคุณผู้สนับสนุนค่ะ
อืม จ้า ขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กลัฟ
ปีหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็คือพรุ่งนี้แล้วนั่นเอง
เออปัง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 นี่เสียงดังไว้ก่อนให้มันปังปังปัง
เออรับรองความโชคดีมาเต็มๆนะคะแล้วก็คุยยกบ้านมูยกสยามจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเปิดรับความโชคดีมากขึ้นไปอีกติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่นะคะส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนกับปีเก่าและเดี๋ยวเราเจอกันปีใหม่นะคะกับเบญจพล
ชลรัศมีในรายการเห็นไหมของแท้
พร้อม
ของแท้เอาใหม่เอาเราปิดแบบพร้อมสักทีนะ
พร้อมไม่ได้ถ้าพูดพร้อมมันไม่ใช่ของจริง
ลาไปก่อนกับรายการคุยยกบ้านมูยกสยามลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
เฮ้ยพร้อมจนได้อะ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
มาที่ที่ถือว่าเป็นที่แรกของกรุงรัตนโกสินทร์
ใครที่มีอุปสรรคมีปัญหามีความท้อแท้ใจก็ต้องมากราบสักการะพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ก็อุปสมบทประทับอยู่ที่ตำหนักนั่นที่ตรงนี้
ณตรงนี้เลย
ตรงนี้เพื่อความเฮงในชีวิต สมกับชื่อของท่านนะ
ขอเชิญเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเทศกาลดนตรีอบจราชบุรีเฟสติวัลสวนผึ้ง Moon and Lake Music Festival ตั้งแต่วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณอ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายสวนผึ้งราชบุรี
อมรินทร์ทีวี